กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะโอ้ย สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นสกายวอลกันนะครับ โอเค โอเคโอ้โหโคตรซุปเปอร์ลื่น ลาวานี่ครับในเซิร์ฟนี้ครับลาวาเป็นประโยชน์ที่สุดใน ใน Minecraft เพราะว่ามันทำให้ คนนะ ตายไวขึ้นไม่ใช่ตายไว ลดไวขึ้นเออใช่ แต่ทำไมกูได้ของไม่ดีเลยใช่งั้นเลย แป๊บนึงนะครับผม มัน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 คือลื่นคักแท้โอเคโอเค ประมาณนี้พอใช้ได้ครับ อืมเฟี้ยวฟ้าโอ้ย วุ่นวายกับไปหานี่แล้ว ต่อไปครับไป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  โอ้โหพอดีเป๊ะเลยบล็อกกูก็ไม่มีแล้ว กำเลยกูเอ้ย อุ้ยเกาะอุ้ยฝันฝันฝันดีกลายเป็นจริง ทำไมกูพูดแบบไม่ชัดเลยวะ โอเค มาเลยสกายวอลนี่กูถนัดพอดี ไม่รู้จักเปล่า บล็อกกูมีพอดีเลย ประมาณนี้ดี ผมรู้ว่าสึกผมรู้สึกว่าเคียงมากเลยเนี่ยเนี่ยโมบิเซนเนี่ยมันรู้สึกแต่อัดดีนะ โอเค รู้สึกว่าเหลืออยู่แปดคนนะครับแล้วต้องทำแบบ เราก็ต้องรอให้เขาตายก่อนเนาะ เอใช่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 ต่อไปครับต่อไปต่อไป ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ ใครก็ได้อย่ามาโดนมาเลงให้กูนะ เดี๋ยวกูจะตายเอง ก็จะไม่ได้ลงคลิปแล้วเด้อ เอานะเป็นพวกเดียวกันเอา อ๋อจังหวะภาษาเขาได้เฮาเฮาจังรอด ถือพ่อทำมือชม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ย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  เดี๋ยวไฟก๋วยเตี๋ยวน้อยก็คุณเหรอ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยสูสีมากครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เราอยากปะทะ มันเป็นยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เหมือนผมอยากปะทะ มาเลยโอ้โหไฟกันแล้วกูไฟด้วย สี่คนติดลาวาจะตายก่อนครับคนติดลาวาจะตายก่อนครับปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ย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  ตายครับ เรียบร้อยครับ ชิบหายมันเลงกูแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โหเหลือสองคน แจ่มสิครับ กูถึงนะเลยสองคนเนี่ย มาเลย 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 มีธนูไหม มีไหม มีด้วย อ้าว แจ่มครับ ปรับ กิน กินคุ้มขู่ไปก่อน เผื่อมันมาหาเรา โอเค มาเลยสิจ๊ะ นี่โดนไปหนึ่งดอก อุ้ย โดนเหมือนกันว่ะ เอาสิ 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 ใครจะตายกันกัน ทางไหนไปอะไรตรงนู้นวะเนี่ย โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย มึงจะไปอะไรตรงนั้น เฮ้ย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  ใจเย็นแม่สาวน้อย เป็นผู้หญิงอีกต่างหากนะท่านผู้ชม อืม ผู้หญิงแล้วกูไม่ มึงอย่าว่านะกูว่า มึงอย่าว่ากูไม่กล้าฆ่ามึงนะ ผู้หญิงเนี่ยกูฆ่าหมดครับ ไอ้นั่นแน่แน่ มึงไม่เห็นกูใช่ไหม เฮ้ยไม่เห็นจริงว่ะ จึ๊บจึ๊บไม่เห็นผมว่ะ ไม่เห็นผมว่ะ เห็นผมว่ะ ไม่เห็นผมว่ะ ผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จหรือเปล่าวะ ดีไหม ผู้พามผู้พามผู้พามเอาสิครับผู้พามอุ้ยฮะ โอ้ยแพ้ เฮ้ย ยังได้ของมาอยู่ว่ะ เย็ด เย็ด ยังได้ของมาอยู่ครับ เย็ดโด เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนที่เข้าเกมนะครับผม โอเคครับ เข้าเกมพอดีเลยครับ โอเค มันนับพอดีเลยก็ต้องเปิดกล่อง อ้าว เปิดสิวะ อ้าว บั๊กครับ บั๊ก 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 บั๊กสิครับ บั๊กใช่ไหม ทุบกล่องเลยแล้วกัน นะ นั่นแหละ นั่นแหละ อ้าว กำ ของมันบั๊กครับ <gasps> กูได้แต่หาอะไรมาให้กูวะเนี่ย โอ้ย ทำยังไงวะ ของก็ไม่มีเลยครับ ของก็ไม่มีใช้ กูเปิดกล่องไม่ได้ด้วย ตรงนี้ กำ โอ้ my god มึงถ้ากูมีธนูนะมึงเอ้ย มันละทีนี้ ไม่อยู่ยี่สิบห้าบล็อกพอหรือเปล่าวะ เอ้ย ทำไมมันต้องต่อเหมือนคอมด้วยครับผมไม่เข้าใจเฮ้ย เห็นหลังไหมเฮ้อ ไม่ ตกตายซะงั้น มีธนูไหม มันจะชุดเกราะให้กูเหรอ ไม่ต้องการชุดเกราะอ่ะ ชุดเกราะกูอะไร โอ้โหเปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเลย มึงอย่ามาลอยลางตูดกูเนอะ ห้องเราเป็นพวกเดียวกันเด้อ เฮ้ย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 ไม่มีใครเล็งกูไหม อืม เฮ้ยมันก็มีเออดาบเพชรว่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยชิบหายแล้วเฮ้ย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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันไปไหนแล้ว เหลืออยู่สามคนนะครับผมก็จะเอาที่หนึ่งให้ได้ดู มันจะได้ให้กูไหมล่ะไม่ไม่ให้กูสักครั้งเลยที่หนึ่ง เพราะเป็นอะไรไม่รู้นะครับเพราะมันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม อืม น่าจะไปบุกเลยแล้วกันเอ้ย บุกขึ้นถึงครับบุกถึงครับบุกขึ้นถึงเลยบุกขึ้นถึงเลยกลัวอะไร ใช่ไหมครับผู้ชมกลัวอะไรครับบุกเลยครับ อ้าว มันไปไหนแล้ว อ้าว มันไปใส่แล้ว คอยปวดหัวเลยคอย เฮ้ยมันไปใส่ละคอย คอย คอยคอยไปใส่เราคอย ก็ผมอัดนานไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ผมเหลือน้อย ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเด้อ เฮ้ย เกาะไม่ไม่ให้กูมะเนี่ย เฮ้ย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 หยุดเดี๋ยวนี้โอเค ได้ที่หนึ่งครับ อืม เป็นไง เป็นไง ตอนนี้ผมได้ โอ้โห คะแนน ผมได้หกสิบแต่เสียกูได้ที่หนึ่ง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืม subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ bye ครับ bye จีจี